สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยอีกแล้วนะจ๊ะ นี่ยายน้อยก็ตำคือเก่าแล้วพี่น้อง แต่ว่าตำมั่วตำป่าตำเข้าดงเข้าป่ามื้อนี้พี่น้อง มีทั้งหน่อไม้มีทั้งตำเห็ดแม่พี่น้อง แต่ว่าก็มีใส่มาแกล้มอยู่ดอกจ้ะ <laughs> แล้วก็มีผักกระปุ้นสะตอ หลายแนวอยู่พี่น้อง เห็ดบ่แม่นเห็ดบ้านเฮาดอกจ้ะ เห็ดนี่แม่ก็เอิ้นเห็ดหยังข้อยก็บ่รู้คือกัน ที่ขายเป็นแพ็คเป็นแพ็คอะ เห็ดเข็มเนี่ยมันจ้ะ หน่อไม้ ผักบุ้งหมด แดงใจวายอยู่นี่พี่น้อง หน่อไม้ มื้อนี้เว้นของทะเลไปมื้อหนึ่งจ้ะ <laughs> ตำเห็ด ยำเห็ด ตำเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบักใหญ่ก็กินบ่หมดหรอกจ้ะ มันเห็ดหลาย แค่แล้วก็มีจ้ะ มา มาพี่น้องมากินนำกัน เอาป่าเข้าดงเฮาเนี่ย เอาปุ่นเอามาใส่ไว้หั่นนะจ๊ะ มื้ออื่นไปหาหมอพี่น้อง ตรวจเลือด เจาะเลือดมาจ้ะ ใส่มือนะจ๊ะพี่น้อง มันจั่งถนัด มีหยังเอาใส่จานมาหมดเลยพี่น้อง เห็ดเข็ม เห็ดเข็มทองกับต้มน้ำ มื้อนี้ว่าติบ่กินข้าวปุ้นยังใส่มาจ้ะ ผู้ใดเห็นยายน้อยก็ทักว่า กลมแท้ กลมแท้ พะนะวะ อ้วนกลม เห็ดหูหนูบ่มีจ้ะ ตลาดบ่มีเลย ผักบุ้งข่อยอยู่ใต้ พริกกับปลาแดก เห็ดนี่ก็ผักเนาะพี่น้องเนาะ น้อยเฮ็ดหลายโพดจ้ะ เฮ็ดสามแพ็คพี่น้อง แล้วก็มีหน่อไม้กับผักบุ้งอีก ใส่พร้อม ใส่ตันจ้ะ กล้องก็คือเอียง แล้วจะจับ ข้าวปุ้นก็มาใส่แบบนี้พี่น้อง กินเห็ดเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ งับนำกล้อง ยายน้อยกินหลายอยู่เลย ผักบุ้งจ้ะ ผักนี่ใส่มาซื่อพี่น้องเอ้ย ให้มันเต็มถาด <laughs> ยายน้อยกินหลายแล้วเด้อจ้ะ เบิ่ง มันโจโก้อยู่ ต้องหมดเลยพี่น้อง แค่นี้จ้ะ เผ็ดพี่น้องเผ็ด กินขนมจีนจ้ะ ไปแล้ว เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า กล้องผู้ขาเราเป็นยังไงล่ะพี่น้อง มันเอียงลงจ้ะ มื้อนี้ยายน้อยก็สิขอรับลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ก่อนนะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ